นี่ชื่ออาจารย์ใช่ไหม
อ๋ออันนี้ไม่เป็นมัคคนายกวัดมัคคนายกวัด
เออแต่นั่นสิ อาจารย์สังกรมณีรมใช่ไหม
สังกรไม่มีลมอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม นั่นสินึกว่าเปลี่ยนชื่อ โอเค
เรียกให้ดีนะไวยา
ครับอาจารย์
ไวยาเป็นของวัดชัยนา
ที่นี่
วัดชัยนาวาส
วัดอะไรนะ
วัดชัยนาวาส
ชัยนาวาสโอเค ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้วันพุธที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ครอบครัว มีแสง หรือครอบครัว สีชมพู หรือครอบครัววีระปกรณ์พงศ์ ครอบครัวพัฒนปกรณ์พงศ์เป็นต้น ซึ่งเป็นครอบครัวผู้ที่มีความผูกพันใกล้ชิด กับคุณพ่อประทีปมีแสงหรือนายประทีปมีแสง ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการผู้จากไป จิตใจหวั่นไหว ด้วยว่าความรักและความผูกพันที่มี ต่อท่านผู้จากไปนั้นมากมายสุดที่จะพรรณนา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามกำหนดเวลา 16 นาฬิกานั้นนะครับลำดับต่อจากนี้ กระผมพันเอกสุธีสุขสากลซึ่งได้รับเกียรติจากครอบครัวคณะเจ้าภาพให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ก็ขออนุญาต ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เดินทางเข้ามายัง วัดเกาะ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันนี้เพื่อร่วมในพิธี พระราชทานเพลิงศพนายประทีปมีแสง ลำดับขั้นตอนพิธีการต่อจากนี้ เมื่อชี้แจงจบลงแล้วนะครับจะเป็นช่วงของการ ประกาศหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง โดยกระผมเป็นผู้ประกาศ จากนั้นจะได้เรียนเชิญดร.จุฑามาศศรีชมพู เป็นผู้ประกาศความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในนามคณะเจ้าภาพ จากนั้นจะได้เรียนเชิญนางสาวปัญญาพรวีระปกรณ์พงศ์ ผู้เป็นบุตรสาวของ นายประทีปมีแสง นำชีวประวัติ ของท่านผู้วายชนมาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมรำลึก จากนั้น จะได้เรียนเชิญนายกรพงศ์พัฒนปกรณ์พงศ์ บุตรชาย ได้นำบทหรือคำไว้อาลัยที่มีต่อคุณพ่อผู้จากไป มาประกาศไว้อาลัย จากนั้นแล้วกระผมจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้ ร่วม ขอเข้ามาอโหสิกรรมและยืนไว้อาลัย ก่อนที่จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานทอดผ้าบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิง ซึ่งวันนี้ประธานในพิธี คณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากดร.ณัฐกิจ ตั้งภูลสินธนา กรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน จะเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลไตรสุดท้าย และประกอบพิธีพระราชทานเพลิง ในส่วนฝ่ายบรรพชิตนั้น ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรกิจโกศลด็อกเตอร์ หรือท่านเจ้าคุณเสวยจันทรัตน์ ประเรียนธรรม6ประโยคพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ราชบุรี และเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร จะได้เมตตาพิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลของท่านประธานในพิธี เมื่อประธานในพิธีได้จุดเพลิงประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนายประทีปมีแสงแล้วจากนั้น พระคุณท่านจะได้ วางดอกไม้จันทร์ปลงธรรมสังเวชในลำดับแรก เมื่อเสร็จจากพระคุณท่านหรือพระสงฆ์ก็จะเรียนเชิญข้าราชการชุดปกติขาวและท่านผู้มีเกียรติตามลำดับวางดอกไม้จันทร์ร่วมแสดงความอาลัย จนกระทั่งครบทุกท่าน จากนั้นจึงเป็นช่วงของการ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงจริงหรือว่าเผาจริงท่านผู้มีเกียรติที่ยังไม่เดินทางกลับจะอยู่ร่วมในช่วงพิธีที่2หรือพิธีเผาจริงนั้นก็ขอเรียนเชิญครับ เราจะ เอาเลยไหมหรือว่าจะรอเวลา ได้เลยนะต่อเนื่องเลยนะไม่ได้รอใครใช่ไหมไม่ได้รอ เพื่อความต่อเนื่องของพิธีการเนื่องจากว่าท่านผู้มีเกียรติก็มาพรั่งพร้อมอยู่ณศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้แล้วนะครับตลอดถึงพระคุณท่านที่ได้กราบอาราธนามาในพิธีการก็เมตตามาพร้อมณศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้แล้วกระผมจะขออนุญาตนำเข้าสู่ช่วงพิธีการตามลำดับครับ หมายรับสั่งที่ 11222 สำนักพระราชวัง 25 กรกฎาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ นายประทีปมีแสง ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุวัดเกาะ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 เวลา 16:30 น.พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายประทีปมีแสงเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายประทีปมีแสง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายประทีปมีแสง ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตรและธิดา ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงศ์ตระกูลสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวมีแสง
ประวัตินายประทีปมีแสง นายประทีปมีแสง เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2495 ปีมะโรง ณ ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรของนายทวนและนางละเมียดมีแสง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 8 คน ได้แก่ 1. นายประทีปมีแสง ผู้วายชน 2. นางทิพพิกุลมีแสง 3. นายนิติพงษ์มีแสง 4. นายบรรเทามีแสง ถึงแก่กรรมแล้ว 5. ร้อยตำรวจเอกเพทายมีแสง 6. นายทองทศมีแสง ถึงแก่กรรมแล้ว 7. นางสาวมนทามีแสง และ 8. นายสุนทรมีแสง นายประทีปมีแสง สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนศึกษาปัญญาจังหวัดเพชรบุรี ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี ระดับประกาศนียบัตรทางการศึกษา จากวิทยาลัยครูเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ระดับประกาศนียบัตรทางการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี และระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา จากสถาบันราชภัฏกาญจนบุรี นายประทีปมีแสง เข้ารับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ในตำแหน่งครูระดับ 2 และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ณ โรงเรียนสักกะโจมโสพลพิทยา อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2529 จนถึงเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งครูชำนาญการ เมื่อปีพุทธศักราช 2556 รวมอายุราชการทั้งสิ้น 35 ปี 4 เดือน ชีวิตครอบครัวของนายประทีปมีแสง ได้สมรสกับนางกัลยา สกุลเดิมสีชมพู อดีตข้าราชการครูโรงเรียนบรรหารจำใสวิทยาหนึ่ง มีบุตรธิดาจำนวน2 คน ดังนี้ 1. นางสาวปัญญาพรวีระปกรณ์พงศ์สมรสกับนายหลิตวรวาพานนท์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนิเทศศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ2โครงการทุนประกายเพชรจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต หลักสูตรนักบริหารระดับสูง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาด Regional Asset Commercialization บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และ 2. นายกรพงศ์พัฒนปกรณ์พงศ์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ และกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอก ศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันรับราชการครูตำแหน่งครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่ง อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี นายประทีปมีแสง เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมิตรกับผู้คนรอบข้าง เป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งทักษะการเป็นพิธีกรและการประชาสัมพันธ์ ทักษะด้านกีฬาและการโคชชิ่ง ทักษะด้านงานช่างและงานไฟฟ้าที่เชี่ยวชาญเป็นพิเศษ บทบาทความเป็นครูของครูประทีปมีแสง เป็นครูผู้มีแต่ให้ เป็นครูผู้เอื้ออาทรแก่ศิษย์เป็นครูด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู เป็นครูที่พร้อมทุ่มเทเสียสละทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนและสร้างอนาคตความสำเร็จด้วยความหวังดีแก่ลูกศิษย์ทุกคน ครูประทีปเป็นแรงบันดาลใจ เป็นครูที่ถูกจารึกไว้ในหัวใจและความทรงจำของลูกศิษย์เสมอมา ในบทบาทหน้าที่ของความเป็นพ่อ พ่อประทีป เป็นพ่อที่พร้อมจะเสียสละอุทิศตนเพื่อผลักดันให้ลูกๆทุกคนของพ่อประสบความสำเร็จ พ่อพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมเพื่อให้ลูกได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพลูกของพ่อต้องโดดเด่นทั้งด้านวิชาการคุณธรรมและกิจกรรม จนเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่าลูกทั้งสองคนของพ่อประสบความสำเร็จ พ่อประทีปเป็นพ่ออย่างเต็มภาคภูมิเพราะความสำเร็จของลูกในวันนี้คือความภาคภูมิใจสูงสุดของพ่อ ในบั้นปลายชีวิตของพ่อ พ่อได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอยู่กับแม่ที่บ้านวัดเกาะตำบลวังว่าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับการดูแลคุณป้าทั้ง3ท่าน จนเมื่อเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 พ่อตรวจพบโรคมะเร็งลำไส้ในระยะที่ 3 โดยได้รับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดในวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2568 เริ่มรักษาโรคมะเร็งโดยการให้เคมีบำบัด ในวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ภายหลังจากการรักษาด้วยเคมีบำบัด 3 ครั้ง วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 พ่อเข้ารับการรักษาฉุกเฉินเร่งด่วน เนื่องจากมีอาการอ่อนเพลีย ณ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้การดูแลของนายแพทย์ณัฐพล ศรีชมพู โดยการรักษาตัวในห้อง ICU ด้วยสาเหตุความดันตกจากการติดเชื้อ จนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 17:38 น.พ่อ ได้จากพวกเราไปอย่างสงบ ด้วยความสุขในอ้อมกอดของครอบครัวอันเป็นที่รัก ในวาระสุดท้ายของชีวิตสิริรวมอายุได้ 72 ปี 7 เดือน 3 วัน ขอกุศลกรรมที่นายประทีปมีแสงผู้วายชน ได้ทำมาส่งผลให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อไปสู่สัมปรายภพนั้นด้วยเทอญ
อาลัยรักจากลูก แสงประทีปส่องนำทางสร้างชีวิต แสงประทีปส่องนำศิษย์สู่ฝั่ง ฝัน แสงประทีปส่องสว่างแม่กลางวัน แสงประทีปส่องชายฉัน ไม่หวั่น ใจ มีแสงอุ่นกรุ่นรำคำพ่อสอน มีแสงสะท้อนคำข้า เคยปราศัย มีแสงทอ อ่อนๆให้อุ่นใจ มี แสงไหล ประโลมลูก พ้น ลำเค็ญ พ่อเป็นพ่อส่งเสริมลูกใครก็รู้ พ่อ เป็นครูเสียสละใครก็เห็น พ่อเป็นพิธีกร งานเช้าเย็น พ่อ เป็นโค้ชกีฬากล้าแข็ง แรง แต่วันนี้ไม่มีแสงแห่งประทีป เพราะวันนี้พ่อด่วนรีบลามีแสง แต่วันนี้คงมีแสงประทีปแสดง เพราะวันนี้ยังมีแสงอยู่กลาง ใจ หวังให้พ่อ อยู่บนฟ้า มองมา มีแสงใจ งอุ่นโอบลูกสุขแค่ไหน แสงประทีปส่องนำทางพ่อเดินไกล ลูก กับแม่จะจำไว้ พ่อ สร้าง มา รวมลูกศิษย์พี่น้องมาพร้อมพร้อม อำลาน้อมส่งพ่อ กันทั่วหน้า ขอ พ่อสุขอยู่สวรรค์ บนชั้นฟ้า ประทีปแกร่งมีแสงกล้า จ้า นิรันดร์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ จากประวัติ และคำไว้อาลัยที่ถ่ายทอดโดยบุตรธิดาทั้งสอง สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไปของสุภาพบุรุษนามว่าประทีปมีแสง ที่สมทั้งนามสกุลสมทั้งชื่อ ที่เป็นแสงสว่าง สร้างความสุข ด้วยแสงแห่งเมตตาและสร้างปัญญาด้วยแสงแห่งความรู้ที่ท่านได้จุดประกายสมกับเป็นครูผู้เป็นปูชนียบุคคล ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมงานวันนี้ไม่ใช่เพียงเพราะเราท่านทั้งหลายรู้จักท่านเท่านั้น แต่ได้เห็นความเป็นไปในชีวิตของท่าน ดังกระผมจะขออนุญาตสรุปจากเรื่องราวชีวประวัติของท่านเมื่อสักครู่นี้ดังนี้ว่า นามประทีปมีแสงแฝงความหมาย สมเป็นชายเมตตาส่องให้มองเห็น ทั้งประทีปแห่งปัญญาสง่าเย็น ครูผู้เป็นประทีปใจให้มวลชน จากเมืองเพชร ถึงสุพรรณมุ่งมั่นนัก ด้วยความรักสุดพิเศษมีเหตุผล ทั้งแม่กัลยาพาชื่นชม บุตรธิดาทั้งสองคน คือดวงใจ ปัญญาพรและพรพงษ์ดำรงแสง สมที่พ่อได้แสดงแบบอย่างให้ ครูประทีปแม้ลาลับ ชีพดับไป แต่แสงแห่งน้ำใจยังเรืองแรง ขอขมาอโหสิกรรมท่าน ฝากตำนาน 73 ปีที่เข้มแข็ง จะจดจำคำสอนไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ครูประทีปมีแสงคือแรงใจ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งหลาย ที่นายประทีปมีแสงหรือคุณครูประทีปมีแสง ได้บำเพ็ญปฏิบัติมาตลอดชีวิตเกือบ73 ปี และที่ญาติมิตรลูกหลานได้บำเพ็ญอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของนายประทีปมีแสง ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในสุคติสถานณสัมปรายภพด้วยเทอญ เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของนายประทีปมีแสงเรียนเชิญทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่งขอได้เชิญครับ ด้วยกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมอันใดที่เราทั้งหลายได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อ นายประทีปมีแสง หรือที่นายประทีปมีแสงหรือว่าคุณครูประทีปมีแสงได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อเราท่านทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลายนั้น เป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ บัดนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญยิ่งของพิธีการแล้ว ในนามของคณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญ ดร.ณัฐกิจ ตั้งภูลสินธนากรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนประธานในพิธี ได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุล และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนายประทีปมีแสงในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ และในลำดับนี้ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรกิจโกศลด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต เมตตาพิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลของท่านประธานในพิธี ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ